สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้บาโบอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะพี่น้องเนาะบาโบอยู่ที่บ้านหัวสะพานท่านผู้ชม อยู่ที่เวียงสานนั่นเองมื้อนี้บาโบสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งถนนเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆเทื่อที่บาโบ ไปแต่ละซ่องที่เนาะพี่น้องบาโบก็สิเอาภาพบรรยากาศของถนนให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้บาโบสิขึ้นไป บนสะพานลอยเนาะพี่น้องมุมสูงๆสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศของถนน ที่จะมุ่งหน้าไปทาง ภูเก็ตนี่แหละพี่น้อง <laughs> แม่นบ่เนาะบอกผิดบอกถูกขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง อ้าวนี่เลยพี่น้องวันนี้บาโบอยู่มุมสูงๆแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นถนนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเลนท่านผู้ชม ฝั่งนู้นจะมุ่งหน้ามาจากทางสุราษฎร์ธานีนะท่านผู้ชมนะฮะจากถนนหมายเลขสี่สิบเอ็ดครับท่านผู้ชม นะครับตัดมาจากถนนหมายเลขสี่สิบที่จะไประนองนะฮะ ตัดเข้ามาชุมพร เป็นภาพบรรยากาศของถนน ทางภาคใต้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากทักทาย เอฟ ซี ที่อยู่ทางภาคใต้เนาะพี่น้องมื้อนี้บาวโบมารีวิว ถนนพี่น้องสวยงามพี่น้องบ่ขี้เลบ่ขี้ลายเด้ ถนนสุราษฎร์ หรือว่าถนนทางภาคใต้เป็นถนนที่ ตรงยาวเหยียดเลยพี่น้องเนาะเป็นถนนที่แบบว่า บ่มีโค้งบ่มี เอี่ยวเลยพี่น้องแบบว่าซื่อตรงดิ่งเลยพี่น้อง มื้อนี้บาโบมีความประทับใจหลายที่ได้มาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ถนนของเมืองไทยในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่าเขตทางภาคใต้ของเมืองไทยนั่นเองท่านผู้ชม ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่มุ่งหน้ามาแต่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวบาโบสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งท่านผู้ชม นี่เลยท่านผู้ชมบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของถนน มีเกาะกลางพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเก็บใบเฮ็ดอีหยังเนาะพี่น้องเกาะกลางถนนทาสร้างถนนคือสิเป็นถนนกว้างขนาดเลยพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่สี่ช่องจราจรท่านผู้ชมแปดเลน ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าของบ่าวโบเป็นถนนที่จะมุ่งหน้าไปทาง กระบี่ภูเก็ต ทุ่งสง ถ้าตรงไปทุ่งสงก็เป็นถนนหมายเลขสี่สิบเอ็ดท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านหัวสะพาน วันนี้บ่าวโบพาท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศของ ท้องถนนเมืองไทย หลายๆที่หลายๆพื้นที่ที่บ่าวโบไปนะท่านผู้ชมบ่าวโบจะรีวิวถนนที่ อ่าทุกพื้นที่ที่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับวันนี้มีโอกาสได้ขึ้นมาบนสะพานลอยมุมสูงๆเก็บภาพบรรยากาศของถนน ในพื้นที่ของภาคใต้นะฮะท่านผู้ชมหลังจากหลายพื้นที่ที่บ่าวโบ้ไปก็จะเป็นภาคอีสาน ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครนะฮะ ทางภาคเหนือภาคเหนือก็จะเป็นเหนือตอนล่างนะฮะบ่าวโบ้ก็เอาภาพบรรยากาศท้องถนนให้ท่านผู้ชมได้รับชมแต่วันนี้บ่าวโบ้เอาบรรยากาศของทางหลวงแผ่นดิน ทางภาคใต้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ถือว่าเป็นถนนลาดยางท่านผู้ชมสวยงามมากเลยนะครับสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่มีฝุ่นไม่มีขยะให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะครับ เอ๊แต่สิ่งที่บ่าวโบ้สงสัยนะฮะทำไมเกาะกลางถนนหนึ่งสองสาม เป็นร่องนะครับเป็นร่องตรงเกาะกลางไม่ได้ปลูกต้นไม้นะฮะท่านผู้ชมเป็นป่าหญ้าขึ้นขึ้นมานะครับเหมือนจะเป็นรางน้ำ ไม่ทราบว่า ทางเจ้าหน้าที่เขาเก็บเอาไว้ทำอะไรนะครับท่านใดมีข้อมูลก็ช่วยแชร์ให้บ่าวโบ้รับทราบด้วยนะครับเพราะว่าบ่าวโบ้สนใจ ท้องถนนของเมืองไทยนะครับแต่ว่าไม่เก่งในเรื่องราวของข้อมูล ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยแชร์นะครับแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ เป็นวิทยาการเป็นวิทยาทานในการรับชมนะครับท่านผู้ชม บ่าวโบ้ถือว่าสนใจนะครับมาเที่ยวชมนะครับไม่ได้ศึกไม่ได้เป็นผู้ให้ความรู้นะครับ ถ้าท่านใดที่เข้าใจบ่าวโบ้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ นี่เลยครับเป็นบรรยากาศของท้องถนนที่มุ่งหน้ามาจากทุ่งสงนะครับ มาจากกระบี่มาจากภูเก็ตนะฮะเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม สี่ช่องจราจรแปดเลนเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าสร้าง สร้างทั้งหมดถ้าเกิดสร้างจริงๆน่าจะได้สักสิบหกเลน คือถนนเมืองไทยเนี่ยสวยงามทุกพื้นที่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ หน่วยงานเขาดูแลประชาชนอย่างดีเลยนะครับ ฝากทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่อยู่ฝั่งไทยที่อยู่ฝั่งลาวด้วยนะครับบ่าวโบ้ขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงนะครับถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะครับบ่าวโบ้จะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ ขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องเด้อที่เข้ามาชมบ่าวโบ้วันนี้อยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะพี่น้องเนาะ อำเภอเวียงสะเป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่สิบสองนะครับสิงหาคมนะครับท่านผู้ชมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะฮะท่านผู้ชมนะครับวันนี้บ่าวโบ้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมรับชมนะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกฝากฝั่งหนึ่งของบรรยากาศถนนนะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับฝั่งนี้นะครับหน้าโรงเรียนเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ หลายๆมุมที่บ่าวโบ้จะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งพี่น้องเอ้ยมุมนี่ ถือว่าถนนนี่พี่น้องสวยงามมีป้ายบอกทางอย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีเส้นแบ่งจราจรอย่างชัดเจนพี่น้องเบิ่งเอาที่ไรพุ่นนะโอ้ ถือว่าเป็นถนนที่ตรงยาวดิ่งสุดสายตาเลยพี่น้อง ภาพบรรยากาศแบบนี้ก็ถือว่าหาชมได้ยากนะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางสุราษฎร์ธานีนะฮะท่านผู้ชม หรือว่าจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครได้นะครับชุมพร โดยจะมุ่งหน้าไปทางถนนหมายเลขสี่หนึ่งนะครับไปตัดกับถนนหมายเลขสี่ศูนย์นะฮะ ฝั่งนี้ถือว่าภาพถนนย้อนแสงครับท่านผู้ชม เป็นถนนที่แบบถือว่าบ่าวโบเองก็ถือว่า ประทับใจนะครับประทับใจตรงไหนนะครับ คือบ้านบ่าวโบไม่มีถนนแบบนี้นะครับ เป็นถนนที่กว้างใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมถ้ามองไปสุดลูกหูลูกตาเลยเลยครับ นู่นไกลๆเลยครับท่านผู้ชมนู่นเลยมองไม่เห็นเลยครับเพราะว่าเป็นถนนที่ตรงดิ่งเลยนะฮะ ผู้คนก็ขับรถจราจรด้วยความสะดวกสบายนะฮะ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่มุ่งหน้าไปทางสุราษฎร์ธานี มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับที่มุ่งหน้าไปทางทุ่งสงนะฮะ ตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวภูเขา วิวภูเขาไกลๆนู่นเลยครับท่านผู้ชม เส้นนี้ก็จะตัดไปทางอำเภอเวียงสะเข้าไปทางกระบี่ภูเก็ตได้นะครับ เราจะมองเห็นภาพบรรยากาศตรงนู้นนะครับเป็นโค้งๆอีกโค้งๆหนึ่งนะครับจะมองเห็น ภูเขานะครับวิวสวยงามนะครับนอกจากถนนก็ยังมี วิวของภูเขาของธรรมชาติเลยนะครับท่านผู้ชม เอาล่ะพี่น้องวันนี้บาโบกับมีความประทับใจหลายเนาะพี่น้องได้มาเห็นภาพบรรยากาศของพื้นที่ทางภาคใต้ของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะหลายๆพื้นที่ที่บาโบไปก็อยากเก็บภาพบรรยากาศ มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหนู่นไกลสุดสายตาเลยพี่น้องเห็นแล้วก็ประทับใจมากหลาย ท่านไหนที่มักคลิปของบาวโบโบบาวลาวเนาะพี่น้องเนาะที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องนะกดติดตามเป็นกำลังใจสิ่งที่สำคัญคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบไปพื้นที่ใดก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้อง เอฟ ซี บาวโบที่น่ารักทุกท่านนะพี่น้องเนาะ อีกสิ่งหนึ่งที่บาวโบอยากขอนะพี่น้องเนาะถ้าอยากสนับสนุนบาวโบก็โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะให้บาวโบได้มี อ่า ปัจจัยหรือว่ามีทุนในการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องจักดีบ่ดีบ่ว่าบาวโบก็บ่ค่อยเก่งในเรื่องราวของการเฮ็ดคลิปวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะ บาวโบกับยางลงมาจากถนนแล้ว บาวโบกับยางลงมาจากสะพานลอยเลยพี่น้อง ศิลาทำผู้ชมไปโดยภาพบรรยากาศท้องถนนเนาะพี่น้องเนาะ พอกับบาวโบใหม่ใน อี พี ต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาวโบขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องขออนุญาตใส่มือเดียวเด้อเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องพี่น้องบ๊ายบาย